สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mister Storm Channel นะคะ เราจะมาทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมษกัน มาดูกันว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีเมษในภาพรวมนะคะ จะพบเจอสิ่งใดบ้างนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ถ้าจากตามหน้าไพ่แล้วนะคะ คุณคุณคิดเกี่ยวกับเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ จะสังเกตได้จากหน้าไพ่ มีแต่รูปของ เอ่อไม้นะคะ นี่ก็ไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็เรื่องความรู้สึกนะคะ ตัวตนของคุณเองเนี่ยจะเป็นเรื่องความที่แบบว่ามีความแบบ พยายามนะคะ ความเต็มที่นะคะ ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีความมุ่งมั่นเลยแหละ ไพ่ตรงนี้มันเป็นความมุ่งมั่นรอคอยเรื่องของงาน สามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงตัว ตัวแรกเลยนะคะ เป็นใบแรกของชาวลัคนาราศีเมษ อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะว่า จากภาพเนี่ย Queen of Swords เนี่ยคือ เขาเรียกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่เป็นชาวเมษ มีความ มีความคิดอยู่ในตัวเอง ที่พร้อมที่จะต่อสู้นะคะมี power มีเขาเรียกว่ามี มี passion อะ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของงานมากๆอะ คือขอให้เข้ามาเถอะคุณพร้อมที่จะจัดการ อันนี้คือตัวตนของคุณในเดือนตุลาคมนะ มันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณจะ ยอมไม่ได้แล้วคุณต้องทำมันให้ได้อย่างเงี้ย คุณมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนในด้านข้างเนี่ย มันยังมีอีกโมเมนต์หนึ่งนะ ที่คุณรู้สึก ท้อแท้เป็นบางครั้งนะคะ คือตัวตนของคุณอะมุ่งมั่นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เรียกว่างานอะไรมาเดี๋ยวจัดการให้ได้หมดนะคะ แต่มันมีความลึกๆในใจของคุณเนี่ยค่ะ ของชาวลัคนาราศีเมษที่มีความนอย มีความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมา จนแบบอยากจะเดินทิ้งไปเป็นบางโอกาส เป็นบางขณะความคิดเนาะ มัน มันคิดขึ้นมา มันก็เป็นไปได้นะ คนเราแบบมันมีท้อบ้างบางมุมนะคะ แต่ความเป็นนักสู้หรือความมี passion ของคุณนะ มัน มันไม่ได้ลดถอยลงนะคะ แล้วก็ถ้าเราเดิน ถ้าเราดูไพ่ด้านบนเนี่ย The Hangman เป็นไพ่ของความ คิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บวกกับความมุ่งมั่นใบนี้ค่ะ มันบ่งบอกถึงคุณคุ้นคิด ทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำนี้มันถูก และจะต้องทำต่อไปไหม แล้วทำเพื่ออะไรนะคะ ทำเพื่อ passion ของคุณอย่างเดียวหรือเปล่า แล้วตัวเองล่ะ อืม ตัวเองล่ะ คืออะไร คืออะไรกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่ จะทำอะไรแล้วตั้งใจเนาะ เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีความตั้งใจหนักแน่นแล้วก็เป็นราศีที่เก่งด้วยวางแผน คุณคิดอยู่นานนะคะช่องห้อยหัวลงมานี่แสดงว่าใช้ความคิดที่ค่อนข้างนานแล้วก็คิดลึกด้วยนะคะคิดไปถึงแบบ หลายปีเลยแหละ มันเป็นการคิดที่ เกี่ยวกับงานนี่แหละเพราะว่า ถ้ายาวลงมาข้างล่างเนี่ย คุณหวงแหนเรื่องงานชิ้นนี้อยู่ มันมีความเป็นห่วงในงานที่คุณเคยทำไป อาจจะเป็นงานที่เคยทำแล้วไปตกอยู่ในมือคนอื่นแล้วมันกลับมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คุณต้องกลับมาแก้ต้องกลับมาปรับปรุงแต่อำนาจในการปรับปรุงในครั้งนี้มันอาจจะยังไม่ใช่อยู่ในมือคุณซะทีเดียว นะคะถึงแม้ตัวคุณจะมี passion สักเท่าไหร่ จึงมีคนนี้เข้ามาค่ะผู้ชายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ให้การสนับสนุนนะเขาจะคอยเข้ามาให้คุณ ให้คุณได้เดินทางสะดวกนิดนึง อืมเพราะว่าตัวคุณเป็นคนมี passion เขาอาจจะมองเห็นอยู่ มองเห็นคุณคนนี้นะคะที่เอ๊ะคุณกำลังมุ่งมั่นอยู่แล้ววันนี้คุณความตั้งใจของคุณมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาบ้างนะคะแล้วก็เขาก็เริ่มเห็นนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นผู้หญิงเก่งต่อให้งานไหนมาคุณก็จัดการได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่แค่เก่งแค่เรื่องงานนะเรื่องงานบ้านงานเรือนคุณจัดระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะก็ดูแล้วคุณจะรับภาระหน้าที่หนักพอสมควรเลยในการที่จะต้อง lead ทีม lead ครอบครัว lead อะไรหลายๆอย่างนะคะแต่คุณต้องมองนะคะว่าตัวคุณเองมี power จริงๆหรือเปล่า คุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ คุณมี passion ก็จริงคุณจะเหนื่อย คุณจะเหนื่อยมาก งานไม่ได้ smooth อย่างที่คุณคิดแต่คนนี้จะเข้ามาช่วย นะคะจากหน้าไพ่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมัน smooth อะมันจะมีไพ่อื่นเสริมขึ้นมาอีกแต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตรงตำแหน่งอุปสรรค โอกาสมันจะมีเข้ามาให้คุณนะแต่มันอยู่ตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยมันก็ไม่ใช่ flow สักทีเดียวเนาะ มันเหมือนกับคุณต้องแสดงความสามารถหรืออะไร ให้เขาเห็นด้วย คนคนนี้ เขาให้โอกาสคุณแต่มันดันอยู่ตำแหน่งอุปสรรคก็คือมันอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยมันอาจจะมี คนร่วมทีมที่คอยขัดแย้งกับคุณ คอยที่จะขัดขาคุณอยู่โอกาสอันเนี้ยมันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะปกติถ้ามันอยู่ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันก็คือโฟล์มากๆเลยแต่พอมันอยู่ตำแหน่งอุปสรรคปุ๊บเนี่ย นะคะมันต้องมีการพิสูจน์ คนที่อยู่รอบข้างคุณอาจจะยังไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูด คุณจึงต้องมีการจัดการ ที่ดี อันนี้คือไพ่ของการจัดการเนาะจะเห็นว่ามีเอ่อ infinity การจัดการในเรื่องของการบริหารอะไรสักอย่างหนึ่งในพวกถ้าพูดถึงมุมของการเงินไอ้การงานเนี่ยก็คือการบริหารการงานให้มันลงตัวให้มันได้เห็นผลสำเร็จนะคะ แต่ตำแหน่งของความปรารถนาของคุณนะคะชาวลัคนาราศีเมษ คุณเป็นของจริง คุณเป็นคนเก่งจริง ตำแหน่งนี้คือ ตำแหน่งของความปรารถนาของคุณนะคะแล้วมันเป็นจริงเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของการขยับขยาย งานชิ้นนี้นะมีโอกาสตัดเชือกเลย คุณปรับ หรือคุณเติบโต คุณจะเห็น value ของคุณ คุณจะพ้นทุกอย่างเลย คือคุณจะได้มันทุกอย่าง ถ้าคุณปรับและทำมันได้จริงๆนะคะนำ lead ทีมไปสู่เป้าหมายได้จริง หรือแม้แต่ธุรกิจตัวเองมันเป็นตัววัดเลยแหละ อืม อันนี้คือพูดตามหน้าไพ่เนาะ แต่ว่าความคุ้นคิดในการงานของคุณอ่ะ ขอให้รอบคอบแล้วก็ศึกษางานให้อย่างรู้จริงอย่างถ่องแท้ ซึ่งทางเราอ่ะเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน เพราะคุณเป็นเลือดนักสู้มี passion คุณ คุณอาจจะมีมุมที่หน่อยนะ แต่คุณต้องตัดออกไป แล้วก็พยายามคัดกรอง จัดความสำคัญว่าคุณจะทำอะไรเพื่ออะไรเป็น step นะคะ ความรู้ของชาวลัคนาราศีเมษไม่ได้ทิ้งไปไหน คุณยังเอาความรู้ดีๆประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดเนี่ยไปขยายต่อยอดได้อีกคำว่าต่อยอดคือเติบโตในองค์กรใช่ไหม ในขณะเดียวกันคุณก็มีวิชาความรู้ที่คุณสามารถไปต่อยอดหลังจากที่คุณอาจจะไม่ได้ทำกับงานกับองค์กรนี้แล้วก็ตามนะคะ แต่ฝีมืออะประสบการณ์มันฝึกกันไม่ได้ มันคือสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณเห็นมาแล้วนะคะ คนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่มีอายุอานามขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะได้เห็นย้อนกลับไปเห็นว่าประสบการณ์ความรู้ฝีมือที่เรารับคมมาทุกเดือนทุกปีเนี่ย ถึงแม้มันยังไม่มีโอกาสเนาะ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาเพิ่งจะเห็นเรานะคะ แต่มันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ บั้นปลายชีวิตไม่เหงาแน่นอน ถ้าคุณใกล้อายุเกษียณนะก็ไม่เหงา คุณมีอะไรทำ มี consulting มีงานโซเชียลมีเดีย มีหลายอย่างที่คุณทำได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่ฝึกฝนความรู้ความสามารถมาตลอดค่ะ โอกาสมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ทุกคนได้เนาะ แต่ประสบการณ์ที่คุณตั้งใจตัวเราทำได้นะ แล้วคุณไม่ท้อนะคะ ตัวคุณโคตรแกร่งเลยอะจริงๆนะคะ ในเรื่องของการงานเราก็จะพูดประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนาะ แล้วต่อไปอีกสักสี่หัวข้อแบบภาพรวมกันนิดนึงนะคะ เพราะเราตกเรื่องงานกันค่อนข้างเยอะ การเงิน การเงินของคุณ คุณเห็นไหม คุณมีเงินแค่พอใช้ช่วงนี้เหมือนจะตึง มีอะไรที่คุณช้อปปิ้งออนไลน์ ต้องไปซ่อมแซมบ้าน รถ ที่มันมีรายจ่ายออกไป บุตรบริวารนะคะ มันทำรอยรั่วออกมาเนี่ย มันมีนะคะ แล้วก็ทำให้คุณต้องจัดการเงินให้ดีๆเลยนะ คุณเลยคิดเยอะวางแผนถึงการใช้เงินในแต่ละรอบเลยนะคะ ยังไงต้องขอให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้เงินให้มากๆ ส่วนคนรัก มีน้อยบ้าง คุณสนใจเรื่องงานค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยเป็นห่วงคุณว่า เอ๊ะ คุณได้คิดถึงครอบครัวบ้างหรือเปล่า วางแผนครอบครัวบ้างไหม เพราะคุณทุ่มกับงานไปค่อนข้างเยอะมาก จน จนเขามองว่า อ้าว แล้ว พอคุณไม่เติบโตในที่ทำงานแล้วคุณ คุณจะใช้ชีวิตยังไง ถ้าหลังจากนี้ เพราะว่าครอบครัวก็ต้องพึ่งพาเรา ใช่ไหมคะ ยังไงคุณต้องพยายามเริ่มเอาประสบการณ์ที่บอกไปอะ ไปแชร์การใช้ชีวิตหลังที่คุณจะต้องไม่มีงานทำนะ หลังเกษียณอะไรประมาณนี้ ทำอะไรมองเห็นถึงตัวเองด้วย ให้มันต่อยอดไปถึงอาชีพที่คุณจะยั่งยืนอะ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะคุณคิดในความยั่งยืนให้กับ business ได้แล้วอะ มัน มันควรจะต้องคิดเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้เดือนนี้เลยนะ ว่าแล้วของคุณกับครอบครัวคุณล่ะ มันสำคัญที่สุดแหละ เผลอๆสำคัญกว่างานด้วยนะบอกไว้ก่อน ให้คุณเริ่มคิดเพราะครอบครัวแฟนคุณก็เป็นห่วง คู่รักของคุณเป็นห่วงแล้วก็นอยคุณอยู่นิดนึง แต่ขอให้คุณแสดงความแบบ ชัดเจนให้ให้เห็นเขาจะได้แบบรู้สึกว่าโอเคคุณได้คิดถึงตัวเองและครอบครัวบ้างนะคะจริงๆคุณก็คิดอยู่ครอบครัวนั่นแหละแต่ว่า ความชัดเจนในความเป็นยั่งยืนของอาชีพภายหลังที่คุณเกษียณหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดมากหรือคุณจะยังไม่เกษียณคุณก็ต้องมีอะไรที่ทำที่แบบ มั่นคงนะคะ ค่ะต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพของคุณอ่ะเป็นเรื่องของการพักผ่อนการคิดเยอะ คอบ่าหลังกระดูกนะคะความอ้วนนะคะน้ำหนักนะคะอันนี้ต้องดูแลสุขภาพเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะแต่ว่าในในลักษณะของการดูแลเมนเทนตัวเองทุกๆวันมันจะดีกว่าออกกำลังกายรักษาสุขภาพเพื่อคนในครอบครัว เอาอย่างนี้ก่อนเลยเพื่อครบครอบครัวของคุณก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะต้องต้องบำรุงตัวเองไปเรื่อยๆให้มันดี พักผ่อนเยอะๆนะคะอย่าคิดอย่าคิดมากงานจบแล้วก็พอก่อน แต่มันก็พูดยากนะเพราะคุณเป็นคนช่างคิดด้วยนะคะงั้นก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษดูแลสุขภาพด้วยละกันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะชาว ชาวเมษในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภบอกตรงๆว่าไม่ได้มีทุกคนนะคะน่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานเลขที่การงานเลขที่ประจำตัวนะคะหรือ ธุรกิจที่คุณคิดจะขยับขยายก็จะนำโชคให้กับคุณสำหรับบางคนที่เดิน step ถึงการขยับขยายแล้วนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะยังไงแล้วหากชอบคำทำนายแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับคำทำนายดีๆแบบนี้ทุกๆเดือนเลยนะคะแล้วคำทำนายสำหรับราศีถัดไปก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณในการติดตามอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ